สรุปให้สั้นๆง่ายๆนะครับว่าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กที่นำมาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในรูปแบบของการทำเอกสารนะครับ หรือว่าเป็นการตัดต่อแบบไฟล์ 1080p นะครับ สามารถซื้อมาใช้งานได้ครับ ครบจบในตัวเดียวเลยครับ ทั้งเล็กเบาจอสวยนะครับ สามารถใช้งานดูหนังฟังเพลงเนี่ยสบายเลยนะ ใช้งานในด้านของการแต่งรูปทำกราฟิกตัดต่อเนี่ยคือพอทำได้แบบกลางๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ใช้งานหนักๆกว่านี้นะ อาจจะต้องมองหาตัวที่มีการ์ดจอแยกด้วยจะดีกว่าสำหรับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับใครที่มีงบอยู่ที่ 40,000 เนี่ยผมบอกเลยว่าจัดได้เลยครับผมนับว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวนะครับที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ ทั้งกราฟิกทั้งสเปคที่มันให้มาเนี่ยหลายๆอย่างคือคุ้มกับราคามากๆนะครับวันนี้ผมมารีวิวโน้ตบุ๊กที่ผมใช้ในช่องของผมเองครับ นั่นก็คือเจ้าตัวของ vivobook S14X OLED ครับผม ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสเปคนะครับผมก็ขอขอบพระคุณก่อนครับ คลิปนี้มีผู้สนับสนุนครับผม ผู้สนับสนุนของผมก็คือลุงของผมนั่นเองนะครับผมโอ้ขอบคุณมากนะครับกราบครับผมได้มีโน้ตบุ๊กไปใช้กับเขาสักทีนะเดี๋ยวเรามาเข้าถึงสเปคกันเลยดีกว่านะครับสเปคนะครับตัวนี้ใช้ Intel Gen 12 ครับผมเป็นตัวแบบตัวท็อปตัวแรงเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ช่วงสเปคก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาที่หน้านี้อีกทีนะครับไปและนี่ก็คือช่วงเจาะลึกสเปคของ vivobook S14X OLED นะครับ ตัวนี้เป็น Intel Gen 12 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะลึกสเปคในเว็บกันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวที่ผมซื้อเนี่ยก็เป็นตัวนี้เลยนะ หน้าจอนะครับ ขนาด 14.5 นิ้วนะครับ Resolution 2.8K 120 Hz นะครับ เป็น OLED Laptop นะครับ หน้าจอเนี่ยสีสันสดใสมากนะครับ ได้รับการันตีจาก Intel Evo ด้วยครับ ได้สติกเกอร์มาด้วยนะ โดยเจ้าตัวเครื่องนะครับ สามารถกางได้สูงสุดนะครับถึง 180 องศาเลย แล้วก็ได้ SSD นะครับของผมเป็นตัว1 TB ครับ และให้พอร์ต Thunderbolt มานะครับทั้งหมด 2 พอร์ตครับ มีพอร์ต HDMI นะครับ แล้วก็พอร์ต USB 3.2 USB 2.0 มาอีกอย่างละ 1 พอร์ตครับผม ตัวนี้นะครับ มาด้วยเทคโนโลยี ASUS AI Noise Cancelling นะครับ สามารถประชุมใน Zoom หรือว่า Discord เนี่ย เสียงเงียบๆเลยนะ เพราะว่าจะมีการตัด Noise Cancelling ออกไปนะครับ ระบบเสียง Audio นะครับ เป็นแบบ Harman Kardon นะครับ เรามาดูทางฝั่งสเปคก่อนนะครับผม สเปคเนี่ยมันจะมีตัว i5 กับ i7 นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยที่เอามารีวิวในวันนี้เป็น i7 นะครับ เราจะพูดถึงฝั่งนี้เนาะ ระบบปฏิบัติการเป็น Windows 11 Home ครับ ให้มาในตัวเครื่องเลยเป็น Windows แท้นะครับ Intel Core i7 นะครับ 12700H นะครับ รหัส H เนี่ยมันก็คือรหัสที่เป็นแบบ High Performance นะครับ ก็คือคุณภาพสูงสุดนะครับ Graphic Card มาเป็นแบบ Intel Iris Xe Graphics นะครับ พอที่จะทำงานด้านกราฟิก หรือว่าเล่นเกมนิดๆหน่อยๆได้ ในเว็บได้อะไรอย่างนี้ได้ แรมเนี่ยให้มาเป็น 8 GB DDR4 on board นะครับ บวกกับ 8 GB DDR4 แบบสล็อตนะครับ คือเราสามารถไป custom เพิ่มได้นั่นเอง Storage ที่ผมได้มาเป็น1 TB ครับ เป็น M2 นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน4.0 ด้วย หน้าจอบอกไปแล้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยคือ 2880คูณ1800 นะ เป็นหน้าจอแบบ 16:10 หน้าจอแบบ 16:10 ดียังไง เวลานำไปตัดต่อครับ ด้วยความที่มันเป็นแนวตั้งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นไทม์ไลน์ในการตัดต่อมากยิ่งขึ้นครับผม ตัวนี้ได้ Wi-Fi แบบ 6E นะครับ Bluetooth 5.0 นะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 49,990 บาท แต่ตอนผมซื้อเนี่ยอยู่แค่ 8,990 บาทนะครับ ตัวนี้แถม Office Home นะครับ ก็คือ Microsoft Office นั่นเอง โดย ASUS นะครับเขาก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในด้านของ OLED นะครับผม ตัวเครื่องเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างทุกคนสามารถมาดูได้นะครับ ให้ความแบบสวยหรูนะครับ กางได้ 180 องศาแบบนี้ ส่วนในตัวของสายชาร์จนะครับเขาก็ให้มาสูงถึง 90 วัตต์เลยนะครับ เป็น fast charge 90 วัตต์อะแดปเตอร์นะ เชื่อมต่อเป็น Thunderbolt 4 นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบามากนะครับ และบางมากครับ โดยบางเพียงแค่ 17.9 มิลลิเมตรนะครับ หนักเพียงแค่ 1.6 กิโลกรัมครับ คือถือเนี่ยเบามาก เอาใส่กระเป๋านี่ก็คือไม่ได้หนักมากนะครับ มีระบบสแกนนิ้วที่ตัวเปิดเครื่องด้วยนะครับผม ส่วนตัวกล้องนะครับสามารถปิดเปิดได้แบบนี้นะครับ มีกล้องวิดีโอให้สามารถใช้วิดีโอคอลได้นะครับ มีระบบ ASUS AI Noise Cancelling ครับผม มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ ด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบ OLED นะครับผม ก็จะมีการการันตีต่างๆนะครับ เป็นการันตีแบบ High Dynamic Range นะครับ ก็คือ HDR นั่นเอง โรงภาพยนตร์ OLED ในมือคุณนะครับผม สามารถดูหนังได้แบบเฟี้ยวๆเลยนะ เรามาดูความต่างนะครับผม หน้าจอแบบปกติ LCD เนี่ยจะใช้สีเป็นแบบ sRGB นะครับ ค่าสีเนี่ยมันจะต่างกันนะ นี่คือความสดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็นแบบหน้าจอของ OLED นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่สีมันจะมีความคมชัดเพิ่มขึ้นมานะครับผมเปรียบเทียบได้กับหน้าจอมือถือรุ่นเก่าๆนะครับแล้วเราลองใช้หน้าจอมือถือรุ่นใหม่ๆดูนะครับจะสังเกตได้ว่าสีมันคมชัดกว่าจริงๆสีมันสดกว่าจริงๆนะเรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับจะเห็นได้ว่าเขาให้ USB 2.0 มา 1 พอร์ตที่ด้านซ้ายนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นช่องแจ็คหูฟังนะครับ USB 3.2 Type A 1 พอร์ตแล้วก็ Thunderbolt 2 พอร์ตนะครับผมเป็นแบบ USB Type C แล้วก็ HDMI 1 พอร์ตนะครับตัวปุ่มเนี่ยจะมีความโค้งเพื่อรับน้ำหนักของนิ้วมือด้วยนะครับส่วนตัวปุ่มเนี่ยมีขนาดบางนะครับระยะห่างเนี่ยอยู่ที่ 19.05 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ความสูงของตัวปุ่มคีย์บอร์ดนะครับอยู่ที่ 1.4 มิลลิเมตรครับผมมีระบบ Touch นะครับสแกนลายนิ้วมือได้ ตัวกล้องสามารถปิดเปิดได้แบบนี้เลยครับผมป้องกันการถูกรบกวนหรือว่าการสอดรู้สอดเห็นของคนอื่นนะครับ โดยตัวกล้องเว็บแคมนะครับจะมีเทคโนโลยี ASUS 3D Noise Reduction นะครับก็คือมันจะเพิ่มความสว่างให้กับใบหน้าของเราเห็นไหมว่าตรงส่วนนี้จะเป็นกล้องปกตินะครับ ส่วนตัวนี้คือให้โปรแกรมช่วยนะครับทำให้หน้าขาวสว่างขึ้นมานะครับ ในเรื่องของกล้องกับเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตอนทดสอบกันนะครับลำโพงเป็นแบบ Harman Kardon นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าในเรื่องเสียงนะครับยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ถือว่าให้มาเนี่ยคือใช้ได้แล้วสามารถใช้ทำงานทั่วไปดูหนังฟังเพลงได้นะครับ และนี่ก็คือสเปคคร่าวๆของ vivobook S14X OLED นะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาในเว็บเพื่อรับชมเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองไปฟังในช่วงของการทดสอบในด้านต่างๆ ดีกว่าครับ กลับมาแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นสเปคคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว vivobook S14X OLED ครับผม ทีนี้ซื้อมาแล้วนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือสำหรับคนที่จะนำมาดูหนังฟังเพลงนะครับหรือว่าเล่นใช้งานทั่วไปเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้สเปคเหลือๆนะครับสามารถนำมาใช้ดูหนังได้แบบชิลๆสบายๆเลยนะครับด้วยหน้าจอที่เป็นแบบ OLED นะครับแสดงสีที่สวยและคมชัดมากๆเลยครับผมแต่ในส่วนของเรื่องลำโพงนะครับตัวลำโพงที่ให้มาเนี่ยผมว่ามันก็มาตรฐานของโน้ตบุ๊กเนอะเป็นระดับกลางๆนะครับดูหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองชั่งใจดูนะครับลองไป test ดูตามศูนย์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะและสำหรับใครที่จะซื้อมาเล่นเกมนะครับต้องบอกเลยว่า <laughs> ตัวนี้ไม่สามารถเล่นเกมได้นะครับ ด้วยการ์ดจอที่เป็นแบบ on board Iris Xe นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถ render กราฟิกหนักๆได้ครับ ผมเปิด Far Cry 5 แล้ว render 10 fps เองอะแต่ถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วเล่นเกม Y8 นะครับ หรือเกมในเว็บนะ ผมบอกเลยว่าสบายบือครับ ซื้อมาเล่นได้ เพราะฉะนั้นสำหรับสายเล่นเกมนะครับ ไปมองหาโน้ตบุ๊ก gaming หรือว่าโน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอแยกจะดีกว่านะครับผมสำหรับสายตัดต่อครับ ผมเองนำมาตัดต่อเนี่ยโอเคไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์ไฟล์แบบ 1080 หรือว่า HD นะครับผมบอกเลยว่าตัดต่อได้สบายมากๆครับลื่นปื๊ดเลยครับผมสำหรับสเปคตัวนี้นะไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมสามารถตัดต่อไฟล์ที่ 1080p เนี่ยได้แบบสบายเลยครับผม หรือถ้าต้องการความลื่นไหลของการใช้โปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมอะไรเงี้ยก็อาจจะเพิ่มแรมได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีสล็อตให้เพิ่มแรมด้วยนะ สามารถเปลี่ยนเป็น 16 หรือ 32 ได้นะครับ ซึ่ง Export ไฟล์ 1080 เนี่ยไม่นานเลยครับ ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะสำหรับคลิป 10 ถึง 20 นาทีเนี่ยสบายนะครับ render export แป๊บเดียว ส่วนถ้าเป็นแบบ 4K นะครับผมบอกเลยว่าตัดได้แต่ช้าหน่อย อาจจะต้องใช้ไฟล์ proxy นะครับในการตัดต่อนะครับ แล้วก็อาจจะมีอาการหน่วงๆนะครับ หรือว่ากระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟล์เนี่ยเป็นแบบ 4K ไงมันก็จะใหญ่มากนะครับแต่ถามว่ามันตัดได้ไหมมันตัดได้แหละ ผมก็ตัดอยู่นะ 4K 50 เฟรมผมก็ใช้ตัดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะได้โน้ตบุ๊กที่ตัดลื่นๆกว่านี้นะ ผมว่าไปมองตัวที่มีการ์ดจอแยก หรือว่าตัวที่ระบายความร้อนได้ดีกว่านี้ดีกว่าครับ ผมว่าตัวอื่นน่าจะตอบโจทย์มากกว่าตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ใช้เวลา Export ค่อนข้างนานครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทดสอบสเปคต่างๆของเจ้าตัวนี้เลยดีกว่าครับไป โดยเจ้าโน้ตบุ๊กของ ASUS VivoBook นะครับ มันก็จะมีแอป My ASUS ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในแอปของ My ASUS กันนะ ในตัวแอปนี้นะครับ เราสามารถปรับระดับได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างแรกคือการชาร์จแบตครับ เราสามารถปรับให้มันค้างที่ 80% ก็ได้ หรือจะให้มันสูงสุดที่ 100% เลยก็ได้ หรือว่าจะเหลือแค่ 60% ก็ได้นะครับ มันจะทำให้ตัวแบตเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้โหมดอายุการใช้งานสูงสุดเนี่ย ตัวแบตก็จะชาร์จได้สูงสุดเพียงแค่ 60% เท่านั้นครับ ต่อไปเป็นโหมดพัดลมนะครับ เราสามารถปรับระดับให้เป็นการทำงานแบบเงียบนะครับ หรือจะเป็นโหมดสมรรถนะนะครับ ก็คือแบบว่าพัดลมจะดังมาก แต่ว่าระบายความร้อนได้ดีมากเช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมดมาตรฐานครับที่ให้มันอยู่กลางๆก็พอนะ ส่วนเรื่องไมโครโฟนตัดเสียงสัญญาณรบกวน AI นะครับ เราสามารถมาเปิดได้ที่ตรงนี้นะ ใช้กับไมค์อื่นๆก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้กับไมค์ HyperX Solo Cast นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นไมค์ตัวนี้นะ สามารถปรับแต่งได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการรับสัญญาณขั้นพื้นฐานแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะ ส่วนต่อมาก็คือลำโพงตัดสัญญาณรบกวน AI นะครับ เราสามารถเปิดได้นะครับ ต่อมาก็คือเราสามารถปรับระดับแสงของ OLED ได้ครับ0ถึง100เลยนะ ปรับได้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเรื่องของสีนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ปกตินะครับ เราสามารถปรับให้มันเป็นแบบสดใสได้ แต่ว่าสดใสไปเนี่ยก็ปวดตานะครับ หรือเราจะปรับแบบ white balance เลยก็ได้ครับ นี่ครับ ส้มฟ้าเนาะ ปรับเป็นโหมดถนอมสายตาก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมจะปรับไว้ที่ปกตินะ ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะครับผม อัตรา refresh rate นะครับผมจะตั้งไว้ที่แบบนี้ครับ ก็คือเวลาเราเสียบสายอยู่เราถึงจะใช้ frame rate หรือว่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบสายเนี่ย ตัวเครื่องมันจะปรับให้เหลือ 60 เฮิรตซ์นะครับ เอาไว้เป็นแบบประหยัดแบตนั่นเอง ส่วนเอฟเฟกต์ของกล้องเว็บแคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแบบการเพิ่มประสิทธิภาพของแสงดูนะครับ เพื่อที่จะทดสอบในด้านการใช้งานนะ และนี่ก็คือตัวกล้องจากกล้องเว็บแคมของโน้ตบุ๊กนะครับ ให้ความละเอียดแบบ 720p ครับ สามารถนำไปใช้ประชุมซูมหรือว่าวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็สามารถพอใช้งานได้นะครับ และนี่ก็คือตัวกล้องที่ผมได้ทำการเพิ่มประสิทธิภาพในตัวแอปแล้วนะครับ ส่วนไมค์เนี่ยเป็นแบบตัดเสียงรบกวนแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งคุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพภาพนะครับ เวลาเรานำไปใช้ประชุมซูมหรือว่าวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนเนี่ย เราก็จะได้คุณภาพที่ประมาณนี้นะครับผม โอเคแหละ ด้วยความที่มันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผม มันก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆ เพื่อความสะดวกสบายให้เรานะครับ คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ก็แลกมากับมันมีทุกอย่างในตัวเดียว ผมว่ามันก็พอใช้งานได้นะครับ โอเคเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ฟังก์ชันของแอป My ASUS นะครับ ทุกคนสามารถไปใช้งานได้แบบหลายอย่างเลยนะ ทั้งการตัดเสียงรบกวนนะครับ หรือว่าลำโพงเองเนี่ยก็สามารถตัดสัญญาณรบกวนได้นะครับ แต่ผมมักจะปิดไว้เพราะว่าผมต้องการคุณภาพที่สูงที่สุดนะครับ มีเสียงรบกวนบ้างไม่เป็นไรเนาะ ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับ มันยังมีอีกหลายโหมดให้เราได้เลือกใช้นะครับ ทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพของแสงนะ หรือว่าจะเป็นการเบลอหลังนะครับ หรือว่าจะเป็นการติดตามดวงตา แล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการติดตามการเคลื่อนไหวเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทดสอบที่โปรแกรม CPU-Z กันนะครับ ในหน้าของการทดสอบนะครับ ตัวนี้ใช้ Intel i7 12700H นะครับ ขนาด 10 นาโนเมตร กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 45 วัตต์นะ ส่วน Core Speed หรือ Bus Speed อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนสามารถดูได้เลยตรงนี้นะครับ เมนบอร์ดเป็นแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ memory ครับ 16 GB DDR4 นะครับ แบบ Dual Channel ด้วยนะ 64 บิตนะครับ ส่วนในด้านของกราฟิกก็เป็น iris xe graphics ครับผม เดี๋ยวเราจะลองทดสอบในส่วนของ CPU แบบ Single Thread กันนะครับ ผลการทดสอบได้ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือผลทดสอบนะครับของ SSD นะ มาถึงในส่วนที่ทุกคนน่าจะอยากรู้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย การตัดต่อที่ไฟล์ 1080p นะครับ กับไฟล์ 4K เนี่ย ต่างกันยังไงนะ มีความกระตุกเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกัน เริ่มที่ไฟล์โปรเจกต์ของ 1080p กันนะครับ ทั้ง 2 ไฟล์เป็นแบบ 50 เฟรมทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างคลิปนี้ผมก็จะตัดต่อที่ประมาณเนี้ยก็คือมีภาพ มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ มี element ต่างๆนะครับ แล้วก็มี sound ประกอบตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลอง run ดูนะครับ อันนี้เปิดเป็นแบบ proxy file ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบ 1/4 นะครับ
สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้นี่ผมบอกเลย สวัสดีครับ
นี่ครับ มีกระตุกบ้าง มีกระตุกบ้างนะ
ต้นนะครับเขาเก็บไปที่
จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอาการกระตุกนิดนึงนะครับ เป็นธรรมดาเวลามัน render อะไรอย่างเงี้ยไม่ทันนะ ด้วยความที่มันได้ตัว proxy file ตัวนี้ช่วยด้วยนะครับ มันก็เลย play เนี่ย ลื่นๆอยู่นะ เนี่ยครับมันจะไม่หน่วงมากนะครับ แต่ก็มีอาการหน่วงบ้างเวลาที่เราแบบ play เร็วๆจริงๆเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยมีหน่วงบ้างนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ proxy ล่ะเป็นไงนะครับ ก็ช้านิดนึงนะ แต่ก็ถือว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ proxy ก็ได้นะครับสำหรับไฟล์ 1080p เนี่ยสามารถตัดได้นะ แต่ว่าเวลาตัดก็จะแบบเนี่ยกระตุกหน่อย ผมก็แนะนำเป็นทำเป็น proxy ไฟล์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับโปรเจกต์ 1080p เนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะ ในส่วนของการ render เนี่ย ผมขอไม่ render ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมสรุปให้ประมาณนี้ก็คือถ้าเป็นไฟล์แบบ 1080p ที่ระยะเวลาประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว มัน render อยู่ที่ rate ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นไฟล์ 4K เนี่ย จะ render อยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็ตามเอฟเฟกต์ของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ตีไปเลยครับว่าถ้าไฟล์ 1080 เนี่ย ภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ย render เสร็จนะครับ ส่วน ไฟล์ 4K นะครับ ภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ยจะ render เสร็จ โอเค ประมาณนี้เนาะ เรามาดูในส่วนของไฟล์ 4K บ้างนะครับว่า การตัดต่อหรือว่าทำงานที่ไทม์ไลน์เนี่ย มันกระตุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นไฟล์ 4K ที่ผมเพิ่ง ตัดไปนะ เป็นแค่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะ ลอง play ดูนะ เห็นไหมว่าถ้าเกิดทำไฟล์ proxy เนี่ย 4K สามารถตัดต่อได้นะครับ เกิดไม่ใช่ proxy ล่ะ เป็นไงนะครับ เรามาดูกัน โอ้โห หน่วงกระตุก <laughs> โอ้โห หน่วงกระตุกกันเลยทีเดียว นี่ขนาดใช้แบบ 1/8 แล้วนะ คือแบบว่ามันเบลอมากนะครับ นี่ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ด้วยนะเนี่ย เห็นไหมว่าเปิดแค่ตัวไอ้นี่อย่างเดียวนะ ถ้าเปิดเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ ขีดแดงมาแล้ว run ไม่ไปเลยนะครับ โอ้โห ดูภาพไม่มา มาแต่เสียง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้การ proxy เข้าช่วยครับ นี่พอ proxy แล้วเป็นไงมาดูกัน ตัวเอฟเฟกต์มันก็จะ เบลอๆหน่อยนะครับ เวลาเรา play อยู่นะ แล้วก็จะมีอาการกระตุกบ้างนะครับ จะมีอาการกระตุกบ้างเป็นปกติตรงในส่วนของสีแดงตรงเนี้ย แต่ถ้าสีเหลืองเนี่ยคือก็สามารถดูได้ปกตินะครับ เวลาการตัดการทำงานอย่างเงี้ยก็ยังโอเคนะ ถามว่ามันก็มีกระตุกบ้างแหละหน่วงๆนะครับ น่าหงุดหงิดนิดนึง แต่ว่าเราก็สามารถข่มใจไปกับมันได้ <laughs> พอข่มใจได้นะครับ ส่วนในด้านของการทำเอฟเฟกต์เนี่ย มันก็ยังพอทำได้นะดู เนี่ยเห็นไหมเราก็ยังพอเห็นเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ pause ก่อนแล้วเราก็ค่อยมา ทำเอฟเฟกต์ตึ๊ดๆๆๆโอเคทำเสร็จก็ขยับไปดูตรงอื่นอะไรประมาณนี้ มันก็พอที่จะทำงานได้นะครับ ก็แนะนำเลยถ้าเกิดใครที่ซื้อมาทำไฟล์แบบ 1080p นะครับ ก็เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ไฟล์ 4K เนี่ยอาจจะต้องอัพรุ่นอีกนิดนึง อัพการ์ดจออีกนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้สามารถ ใช้งานไฟล์ 4K ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบให้ดูนะครับว่าเวลาตัดต่อใน Premiere Pro เนี่ยมันกระตุกประมาณไหนนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวของ vivobook ตัวนี้นะครับ ราคา 38,990 บาท ไม่บวกไม่ลบนะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยอาจจะปรับราคาเป็น 40,000 นะ เพราะว่า Intel ตอนนี้นะครับเขามีการขึ้นราคาของ CPU นะครับ วัตถุดิบมันแพงขึ้นนะครับ หมายถึงวัตถุดิบในการทำ CPU นะ เพราะฉะนั้นในอนาคต Intel เนี่ยอาจจะปรับราคา CPU ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ราคาในอนาคตอาจจะเป็น 40,000 ก็ได้นะ เรามาดูจุดบอดกันนิดนึงนะครับ เป็นจุดบอดที่ผมเจอ แต่ว่ามีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ก็คือแรมตัวนี้ให้มาเป็นแค่ DDR4 เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามี DDR5 กันแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถไปอัพแรมเป็น DDR5 ได้เนาะ อาจจะต้องเปลี่ยนตัวของโน้ตบุ๊กไปเลยนะครับ ตรงนี้ใครที่ซีเรียสกับเรื่องแรมเนี่ย เรื่องความเร็วของแรมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะต้องดูไปตัวอื่นเนาะ อาจจะต้องดูไปตัวอื่น ส่วนในเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ ผมว่ามันยังร้อนอยู่นิดนึงนะ มันยังร้อนอยู่นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากครับ เพราะฉะนั้นก็พอถูถ่ายได้อยู่ ถือว่าทำงานได้ดีระบบความร้อน ส่วนข้อติอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของลำโพงนะครับ ที่อาจจะไม่ได้เสียงกระหึ่มหรือว่า surround อะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ทำได้ดีตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊กทั่วไปนะ คือเสียงเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปเลย สามารถใช้งานได้แบบสบายเลยดูหนังพอได้ดูหนังพอได้นะ ตัวนี้ชาร์จแบตได้ไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเลยนะครับสำหรับการใช้งาน แล้วเวลาไปใช้งานด้านนอกเป็นไงบ้างนะครับผมเคยลืมเอาสายชาร์จไปนะ สามารถใช้งานได้แบบตัดต่อหนักๆเลยนะ คือตอนนั้นผมไป4โมงครับ ใช้งานได้ถึงประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มนะ ใช้งานได้ประมาณ4ชั่วโมงสำหรับการตัดต่อแบบหนักๆนะ แต่ถ้าเกิดใช้ทั่วไปธรรมดานะครับผมว่าอยู่ได้ประมาณครึ่งวันเลยนะ แบตถือว่าอึดอยู่นะ ส่วนเรื่องของไมค์นะครับ อันนี้ผมว่าคุณภาพกลางๆ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ครับ ใช้พูดคุยหรือว่าประชุมเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะ ส่วนพอร์ตที่ให้มาเนี่ยผมถือว่าโอเคนะ มีทั้งพอร์ต Thunderbolt 2 พอร์ตนะครับ USB 3.2 1 พอร์ต แล้วก็ USB 2.0 1 พอร์ต จริงๆ ถ้าให้ 3.2 มาทั้ง 2 พอร์ตเลยเนี่ยจะแจ่มมากเลยนะ แต่ว่าไอตัวของ 2.0 เนี่ยผมก็เอาไว้เสียบเมาส์นะครับ ส่วน 3.2 เนี่ยก็เอาไว้ส่งข้อมูลเนาะจากกล้องสู่โน้ตบุ๊กนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์บางมากๆเลยนะ คือสามารถพกพาได้ง่ายมากๆ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็บางเฉียบมากครับ คือใช้งานแบบสไตล์แบบหรูหรานิดนึงอะไรเงี้ย เวลาไปนั่งร้านกาแฟนะ โอ้บอกเลยว่าเท่มากนะครับ เหมือนนักธุรกิจที่แบบมาคุยงานพันล้านอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุยงาน10 บาท ตัวปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ทั้งเปิดแสง เปิดลำโพงนะครับ หรือว่าเปิดไฟที่คีย์บอร์ด ตัวนี้มีไฟที่คีย์บอร์ดด้วยนะเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องจอหน่อยนะครับ จอเนี่ยด้วยความที่เป็นสีแบบ OLED เนี่ยสีมันสวยมากนะครับ เหมือนกับอารมณ์แท็บเล็ต S7 ที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับ ว่าสีมันเนี่ยสดมากแล้วก็สวยมากเวลาไปดูหนังเนี่ยคือแบบสีดีจริงๆ เวลาดูอนิเมะนี่คือสีสดมากนะครับ แต่นี่ก็เป็นข้อเสียด้วยเหมือนกันนะครับ เวลานำไปใช้ทำสีของคลิปวิดีโอหรือว่าแต่งภาพเนี่ยด้วยความที่จอนี้มันสีสดนะครับ พอเวลาเราไปดูที่จอ IPS ธรรมดาหรือว่าจอโทรศัพท์เนี่ยปรากฏว่าสีมันจืด <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่แสดงผลภาพที่เราแต่งออกมาด้วยนะ ว่าจอนั้นเป็นแบบ OLED หรือว่าเป็นแบบ IPS ธรรมดา เพราะฉะนั้นใครที่ใช้มาตรฐาน OLED อยู่นะครับก็คือจะเห็นภาพเหมือนกับเราเนี่ยแหละคือสีสดเหมือนกับเราเนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดใช้ IPS นะครับก็จะเห็นสีแบบตุ่นๆหน่อยนะครับอาจจะมองไม่เห็นสีจริงของรูปภาพเราทำให้รูปภาพเราอาจจะดูไม่สวยได้ครับตัวเครื่องมีพอร์ต HDMI นะครับ แล้วก็มีพอร์ตหูฟังด้วยนะ สามารถต่อหูฟังหรือว่าต่อไมค์ได้นะ เป็นแจ็ค เป็นแบบแจ็ค แล้วก็มีช่อง HDMI สามารถต่อหน้าจอแยกได้นะครับ นอกนั้นผมไม่มีอะไรจะติแล้วครับ ด้วยงบประมาณแค่ 40,000 เนี่ย ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาได้โอเคแล้วตรงสเปคผมสุดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้ไปเลยครับ 10 เต็ม 10 ครับ เพราะว่าเป็นโน้ตบุ๊ก of the year ของผมเลย เพราะว่าผมมีโน้ตบุ๊กแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวแรกที่ผมเคยใช้เลย ถามว่าในอนาคตจะเปลี่ยนตัวไหมก็คงเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวที่มีการ์ดจอแยกด้วย เพื่อที่จะทำให้ใช้งานด้านกราฟิกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะมี gadget กล้องหรือว่าคอมหรือว่ามีโมเดลอะไรมารีวิวกันนะครับผมยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ ยังไงถ้าปิดกล้องทุกคลิป